ขอเข้าไปใกล้ๆกันเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้นั่งสมาธิก่อน นั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิก่อนครับอาจารย์ อาจารย์ดอบ ขอเลขแน่ จำได้บ่
หกสี่สี่หกยังวะหกสี่สี่หกยังวะ โอ้เขียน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 
เขียนเขียนเขียนให้อาจารย์เขียนให้
เขียนเลย
เขียนเขียนเขียน
อาจารย์ลงเลยตี
ไอ้ไอ้
สี่หก
สี่หก
หก
หกสี่
หกสี่ สามแปด
สามแปด สิบสองบ่นะ
สิบสอง
เราจะเพิ่นเบิ่งเอาครับ
อ่า
เขียนชื่อไว้พร้อมเด้อสูตรไผสูตรมันเขียนว่าสูตรผู้ใด เออของอาจารย์เซ็นชื่อไว้พร้อมเรียกอาจารย์ พุทธา โอ้ชื่ออาจารย์กันแน่นอนเนี่ยพุทธาวะเนี่ย
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญบ่นะ
โอ้ใส่ใส่ยังเนี่ยเขาทำยัง โอ้โอ้ โอ้ยมีอันนี้หลวงปู่เจียมด้วยวะเนี่ย เดี๋ยวขอเข้าไปใกล้ๆกันเนี่ย
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้นั่งสมาธิก่อน นั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิก่อนครับอาจารย์
โอ้เขียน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 
เขียนเขียนเขียนให้อาจารย์เขียนให้
เขียนเลย
เขียนเขียนเขียน
อาจารย์ลงเลยตี
ไอ้ไอ้ไอ้ให้หลานเขียนให้หลานเขียนเขียนเลยเขียนเลยเขียนเลย
ร้านเขียนเลย
อ่ะ
เลขยัง
นี่หลายโต
จะใช่เขียนเนี่ย
ตัวเดียวมันอยู่ถือบ่เนาะ
เดี๋ยวเราดูคำตอบครับอาจารย์แม่นมากนะ
อืม เห็นดิ
ลายมืออยากเบิ่งลายมืออาจารย์นะ ในว่าจบปริญญาเก่าเขียนนั้นลายมือเนี่ย มันดีไปอยู่ตัวอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
เบิ่ง
เปิดหน้าอื่นเปิดอีกหนึ่ง
แล้วเบิ่งเบิ่งแล้วมันเป็นเบิ่งแล้วมือสิบ่ต้องมาถ่ายดอก
โอ้จะเบิ่งลายมือพร้อม
โอ้ยมีงามเลยมีงาม
อืม
เนี่ย
มีงามเลยมีงาม
อืม
บอก
อืม
นี่อ่ะอาจารย์ลงให้รักคะแนนครับลงเลยครับตัวใด
มีงาม
อืม
ตามอาจารย์ละเอา
เอาเลยอาจารย์
สี่หก
สี่หก
หก
หกสี่
หกสี่ สามแปด
สามแปด สิบสองบ่นะ
สิบสอง
เราจะเพิ่นเบิ่งเอาครับ
อ่า
เขียนชื่อไว้พร้อมเด้อสูตรไผสูตรมันเขียนว่าสูตรผู้ใด เออของอาจารย์เขียนชื่อไว้พร้อมเรียกอาจารย์ พุทธา โอ้ซื้ออาจารย์กันแน่นอนเนี่ยพุทธาเนี่ย
ผู้ชาย
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญบ่น่ะ พุทธาเชี่ยวชาญเนาะ
ชายชื่อชั่น
แม่นครับ
แม่นบ่เออแม่นอ๋อ
โอ้อาจารย์นะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวลองหันหันเบิ่งอ่ะ
อาจารย์อยู่บ่อยู่เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะนั่งเบิ่ง
อ๋ออาจารย์ส่งเบิ่ง
ให้อาจารย์เบิ้งเบิ้งเบิ้งหน่อยนะ
โอ้อาจารย์อาจารย์นางส่งเบิ่ง
อยู่เนาะอาจารย์เนาะอยู่เนาะ อยู่
อ่ะให้อาจารย์นางส่งเบิ่งครับส่งส่งเบิ่งให้แน่ครับ
ขาดอีกตัวหนึ่งบ่แม่นบ่
ส่งส่งให้แน่ครับเออเออเออส่งละอู้
แม่นบ่ สามศูนย์บ่แม่อาจารย์ อ่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ส่งก่อน
สามแปด
หืม
อยู่นี่
ยูสามแปด
สามแปดมันจะเขียนอยู่สามแปด
สามแปดเขียน
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เขียนสามแปดนี่ดิ
แล้ว
อืม
เอาไปเข้าบ้านได้ไปเข้าบ้านได้เข้าบ้านได้
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้
นักช่วยอาจารย์กัน
ว่าได้ละ
นี่น้อยๆเด้อบ่ได้หลายเอาแบ่งยี่สิบ
ค่าคู่อาจารย์ ค่าคู่อาจารย์
สา
ใบนี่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 
ธุ ไป
โอ้ยเอาไปยี่สิบ
ครับผม
เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้โชคดีโชคดีอะไรบุญ
ใบแล้ว
โชคดีโชคดี
บ้าน
เออสวัสดี
อาถือรางวัลที่หนึ่งห้าล้านบาท
ครับครับครับอาจารย์
อืม
อาถือรางวัลที่หนึ่ง
หาล้านเลย
ห้าล้านบาท
โอ้
แล้วทุ่งไว้
ไปทงไว้
นั่นใกล้ผมนั่นใกล้ผม
ได้แล้วครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์นะได้แล้วสำหรับตัวเลข
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อาจารย์
ได้แล้ว
ก็น้ำใจนิดๆหน่อยๆเพราะงวดเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถูกเยอะ เพราะแบ่งมาจริงๆก็เนาะ
ยี่สิบบาท เอ
เพราะว่า
อนี่ก็ร้านนี่ก็ร้านนี่ก็ร้านนี่ก็มูนี่ผมเบิดนี่มูเบิดเป็น
หมดนี้ก็ได้
หมูอีก
เรียกผมเป็นไปแล้วไปมูผมเป็นจีแล้วไปมูผมเป็นจีแล้ว
ผลเผ็ด ไห
นั่นผมเป็นหอยแดงๆเนี่ย
หมูกันด้วยครับหมูกันด้วยหมูกับผลเผ็ด
เอ้ยผมเป็นรอด้วย
เออ
เอ้ย
สรุปแล้วเห็นชัดหรือยัง
ยังจำได้ด้วยว่าหมูหมู
มูผมเป็น
หมู
ต่อยมวยตัว
เออบ่ธรรมดา
ผมเป็นชกจะไปยิงรับน้อยร้อยแปดปอนด์
ดอกน้อยร้อยแปดปอนด์
เอ
อะไรนะ
ผลเพชร
อร้อยร้อยสี่ปิ๊บ
รถน้อยร้อยสี่ปิด
ผมเป็นชกจะไปยิงผมเป็นตายสามแปด
อืม
สามแปดก็บอกนี่สามแปดบอกเลยสามแปด
ย้ำยังนะ
ผลเพชร
อืม
ย้ำสามแปด
สิบสองก็บอกเลยนี่
ผลเพชรสามแปด ผลเพชรสามแปด
เด่นเด่นเลยคืออย่างเด่นเด่นเด่นเลย
มันก็เล่นสุดโต่แล้วนะ
บ่
แต่ว่าให้
เออเสียวเสียว
ซื้อตัวเดียวได้บ่นี่
นี่มันนี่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 
ซื้อตัวเดียวได้บ่ล่ะอาจารย์
สี่บนสุดโต่นะ
บ่
ตัวละร้อยตัวละร้อย
บ่เป็นหยังซื้อตัวเดียวคือบ่ได้
ให้ซื้อตัวละร้อยเลย
เอาเลยมันมีตัวเดียวมันออกตัวเดียวเป็นบ่อเนาะ
เป็นหยัง
แล้ววันที่หนึ่งยังมีหกตัวอยู่แล้ววันที่หนึ่ง เอ้ยหาบ่ไร แล้ววันที่หนึ่งมีตัวมี
รางวัลที่หนึ่ง
เออ
หกตัว
มีหก
รางวัลที่หนึ่งยังมีหกตัว
อืมนั่นดินั่นดินั่นดินั่น
เอาเอาสัดๆให้นะใส่ลงมานี่สัดๆให้นะ
เน้นตัวไหนเน้นตัวไหนอาจารย์
นี่เด่นบนเด่นบนตัวนั่น
หืม เน้นเน้นจักตัว
อืมเป๊ะ มาจากไหนแน่นี่
ตัวนี้บริขี้บริขี้
ปกติปกปกติ
สี่หก หกสี่สามแปด
ครูบาอาจารย์บอกบ่นางเอาเลย
อืม
หนึ่งสองสองหนึ่ง
มันบอกครับ
ตัวนี้ร้อยหนึ่ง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 เป็นล้าน
เป็นหลาน
อืม
อาจารย์พุทธาเชี่ยวชาญ
นี่พุทธาเชี่ยวชาญจะดอบ
อาจารย์ดอบ
อาจารย์ดอบ
ดอบนี่เลยดอบ
อ่าดอบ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 
อาจารย์ดอบแบบไหนอาจารย์ดอบแบบไหนเอาเอาออดอบอดอบ
อย่าอย่าดอบ อืม
อดอบ
โอ้เพิ่นให้ลายเส้นให้พร้อมเด้
กันดอก
อย่าพ่อใหญ่อยากกอบผมเพิ่นกอบไปเลยครับ
เออ ก่อนไปมีลายเซ็นแล้ว
อาจารย์อยากดังอาจารย์อยากดัง
อาจารย์ดอบ
เอออยากรวยอยากรวยอยากรวย
พุทธาเชี่ยวชาญ
อยากรวยอยากรวยอยาก
อยาก
อาจารย์
รวย
รวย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 
ดอบ
รวยเบิ่ง
รวย
เออ
เออรวย
ฝากท่านผู้ชมแน่เว่ากับเกี่ยวกับเรื่องหวยนี่
แม่นปะดัง
อืม
นั่นหมามันนอนหลังๆอยู่นั่น เจ็ดหาซื้อได้มาถือนี่เจ็ดหาซื้อได้เจ็ดหาบาทเจ็ดมานี่
อืม
อ่า
ผมไม่ใช่ป้อม
อ่า
เจ็ดหาไม่นำ
เจ็ดหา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 เจ็ดมันเจ็ดหาเจ็ดหาเจ็ดหาเจ็ด
เจ็ดหายังไม่ได้
เจ็ดห้านั่นบ่
หา
อืม
เจ็ดหา
อ่า
เอาเอามา
เจ็ด
เลขมันคือหลายไปเรื่อยแต่อาจารย์เอาสามตัวเดี๋ยวบ่มันบ่ต้องกลับสามตัวตัวไหนก็ได้นี่สามตัวนี่
ทั้งพี่มาทั้งพี่ เออเอาสามตัวเลยนะ
ผมมักเรียนสามตัวผมมักเรียนสองตัว
สาม สาม สามตัวบ่ได้สามตัวบ่ได้
เป็นอย่างครับอาจารย์
มันจะรวยนะมันจะรวยเกิน
แน่ ก็คือว่าจะบอกให้รวยๆอยู่
สิละซื้อซื้อสลากกินแบ่งเด้อ
ครับ
สลากกินแบ่งบัดฮะ
ตัวไหน
เขามาขายแต่เขามาขายแต่เขามาขายนะเขามาขายเด้อแต่เขามาขายมันดี
อืม
มันจะดึงนะ
อืม
วันที่สิบหกวันที่สิบหกวันที่สิบหกมึง
สิบเจ็ด เออ
อืม
อ่ะ
อืมอืมเขียน
มันยากบ่เลยเนาะ
สีอย่างอีหยัง
ตัวใหญ่ๆเลย
เจ็ด
เจ็ดห้า
เจ็ดหนึ่ง
โอ้เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
อืม
เจ็ดหนึ่ง
อืม
สามตัวเลยนะ เขียนใหม่จานเนาะ
ให้สามตัวเลย
เนียนบ่จาน
อืม
อืม
นั่น
เนียน
อืม
นึกไปกลับบ้านได้
วงกลมให้พร้อม
อา
สาธุไป่
เออ
ตัว
กลับบ้าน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 
กลับบ้านได้สาธุโอ้อาจารย์ให้แล้วอาจารย์ให้แล้ว
โอเคมันอาจารย์ให้เราไล่กลับเลยเด้ ไล่กลับเลย
อย่าขอหลายอย่าขอหลาย
อย่าขอหลาย
บ่บ่บ่สามตัวขอสามตัวให้สามตัวเลย
อ่ะ
นั่นนี่
อ่ะ
เนาะ
อ่ะ
พุทธาจะดับ
โอ้โห
นี่
หมากะคัก
อืม
หมากะคัก
หมาคัก
ไม่หมานั่นหมาดอกดอกไม่เอาหมา
เออ ด็อกไปว่าหมา
ดอกไปว่าสิแตก
อันนี้อาจารย์อันนี้ด็อ
เรียบร้อย
เออ
ปอันนี้อาจารย์ด็อป
ดอกพุทธาจะดอก
อาจารย์ด็อบ ด็อบออกเป็นเพี้ยนออกเป็นเพี้ยนจังหน่อยนึง
อืม
แปลว่าหมา
หมากินแต่หมา กินไก่กินหมากินแรกินหมูกินสางกินหมูกินเบิดนี่แหวนสั่งนี่แหวนสั่งนี่แหวนสั่ง
เออ เออจาก
อืมเขาได้หาว่าเจ๋เวลา
เออ
เนี่ย ให้ไปแล้วเด้
เออสุดยอด
ให้ไปวันฮันเลดเด้บาง
สุด
กลับกลับกลับ
หนึ่ง
สุดยอดอาจารย์ด็อบสุดยอด
กลับตัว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 
นี่ถ้าหลานเคยบ่มาพ่อนี่ก็บ่ฮู้เด้นี่ก็เลยมาฮู้ว่าเพิ่นแม่นขนาด
อืม คัก โอ้บอกแม่นแฮงบอกฮะ
หกสิบสี่
เขาบ้านเลขที่หกสิบสี่
เออนั่งสามสี่แสน
โอ้สร้างบ้านหลังนี้เบิดสี่แสน
นั่นสิเขาไปด้วยนั่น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 เขาไปด้วยนั่นเขาไป
เออ
มีรูปมีรูปมาผลพร้อม
ด้วย ทำไมมึงก็เลย
เอาเอามาให้เบิ่งเนี่ยนักมวยเก่าอยากเบิ่งอยากเบิ่งรูปมวยเจ้าของ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเอารูปมวยเจ้าของมาเบิ่งแหละครับ
เงินนี้มีเฮครับ
เออเขาไปแล้วไปเอารูปมวยเจ้าของ หมูหักหมูแพงเรียนน้ำกัน
ขนาดเลย
เออเป็นนักมวยน้ำกันพร้อมนักมวยน้ำกันพร้อมผลเพชรโชคสมบัติยิม ผลเพชรโชคสมบัติยิม
ผมมาเจอใคร
เอามาแล้วครับนี่นะครับ
โอ
รูปนัก้มวยครับ
ลูกคนรอได้ล่ะ
ผลเพชรโชคสมบัติยิม
อดีตนักมวยบ่ตา
เอออดีตนัก นักมวยเก่านักมวยเก่า
นี่เลยนี่นี่นี่เลย
ตาเป็นอดีตนักมวยบ่
นี่เลยเสือที่นี่นี่เลยนี่เลยนี่
เนี่ย บ้านเลขที่
อืม
อืม
โคตรหนึ่งหนึ่งสองสิบคูณห้าร้อย
โอ้
ให้เบิ้งเบิ้งนี่นี่ซื้อหมอนี่
อ๋อนี่หมู่เขา
หมอโผนโผนเชี่ยวชาญ นี่นี่อดีตนักมวยเก่า
อืม
นักมวยเก่าแชมป์นักมวยเลยนะเนี่ย
ไปไปไป
แชมป์นักมวยช่องเจ็ด
เคยไปต่อยที่ไหนบ้างครับ
ช่องเจ็ดลุงพี่นี่
หกเจ็ด
บ่
ต่อยเบิร์ด
ป้าดอดีตน่ะ
สู้หมอง อดีตนักมวยแชมป์แชมป์นักมวยแชมป์นักมวยไทย
นี่ยังหน้าตาคือบ่คือกันอันนี้คือหลอกอ่ะ
ตัวน้องซ้าย
บ่
เออ
ใช่น้องใช่
เออ
ตัวที่สี่
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วแล้วแล้วตาแล้วตาดอบนี่ไม่ได้ต่อยมวยบ่
เป็นเลี้ยง
อ๋อเป็นพี่เลี้ยง
ผลเพชร
มวยเนาะ
ผลเพชรโชคสมบัติยิม
อืมแน่นอนครับโอเคครับ
แชมป์ แชมป์ช่องเจ็ดแชมป์ลุงพี่นี่
เดี๋ยวเขียนไว้เดี๋ยวเขียนไว้
เออ
แม่นแม่นแม่น
เออ
เดี๋ยวที่สองก็เยอะเลย หนึ่ง สี่ศูนย์สองน้ำสี่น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 ี่
บ่ได้แล้วเบอร์หนึ่งได้แล้วเลขรับปิดไว้แล้วรับเฉพาะเนี่ย
บ้านเลขที่
มันต้องถ่ายแล้วบ้านที่
อืม
ใต้สามแปด
ไปมูไปมู
โอเคครับ
ไปเอาหมอไป
มา
ไปกลับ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 
เอาไปหมอไปไว้ในเฮือนไป
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เออ
ครับได้ ได้อีก เดี๋ยวส่งมาด้วยนะ
อาจารย์ดอบ
นี่แหละครับอดีตเพิ่นก็เคยบวชเรียนมาเนาะ
อาจารย์ดอบบ่ธรรมดาเลย จบมาประโยชน์เก่า
ครับ
อืมได้คาถามาขอหวยบ่คาถายามตอนนี้
เขาเรียน
เออเขามีครูมีอาจารย์อยู่แล้ว
มีอยู่ติ
นี่ฝ่ายแดงผูกก็ได้นี่ฝ่ายแดง
อืม
นี่ฝ่ายแดงผูก
ไปแล้วครับเราก็ล่ำลากันนะครับ
โอเค
ครับสาธุ
ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณ
สาธุ
อาจารย์ครับ
อาจารย์
สาธุสาธุ
ที่แวะ
ขอบคุณหลาย
สาธุ
มาขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายขอบคุณหลายอาจารย์
รวยรวยรวยสุภูทุกคนเนาะงวดนี้
โอ้อ๋อสมาธิแล้ว
บอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเลขสิบอกเลย
มั่นใจบอกมาเลยครับ
มันใจบ่ มันใจบ่อาจารย์
เพียง
เที่ยง
ไปครับ
อ๋อ อ๋อขักแห้งเนาะอาจารย์
บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันที่หนึ่งนะ
อืม
โอ้วันที่สิบหกวันที่สิบหกวันที่สิบหกนู่น
สิบเจ็ด เออ อ่ะ
อืมเขียน
เป็นน้ำว่าลีเนาะ
สียากนี่ยัง
ตัวใหญ่ๆเลย
เจ็ด
เจ็ดห้าเหรอ
เจ็ดหนึ่ง
โอ้เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
อืม
เจ็ดหนึ่งห้า
สามตัวเลยนะ เขียนมึงจานเนาะ
หายสามตัวเลย
เนียนบ่จาน
อืม
อืม
นั่น
เนียน
อืม
ไปกลับบ้านได้
วงกลมให้พอ
อ่า
สาธุกลับบ้าน
เออ
ตัว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กบ้านได้สาธุ
โอเคก็เป็นอาจารย์ให้เราไล่กลับเลยเด้
โอ้อาจารย์ให้แล้วอาจารย์ให้แล้ว
ครับอย่าขอหลายอย่าขอหลาย
ไล่กลับเลย
ขออะไร
บอบอบอสามตัวขอสามตัวให้สามตัวเลย
อ่ะ
นั่นนี่
อ่ะ
เนาะ
เออ
พุทธาเจริญดับ
โอ้โห
หมากะกัก หมากะกัก
หมาครับ
ไม่ใช่หมานั่นหมาดอกดอกไม่เอาหมา
เออ ด็อกไปหมา
ดอกไม่เอาแต้ม
อันนี้อาจารย์อันนี้ด็
เรียบร้อย
เออ
อปอันนี้อาจารย์ด็อป
ดอกพุทธาเจริญดอก
อาจารย์ด็อก ด็อกออกเป็นเพี้ยนออกเป็นเพี้ยนที่น้อยนึง
อืม
แปลว่าหมา
หมาที่จะหมา กินไก่กินหมากินแรกินหมูกินสางกินหมูกินเบิดนี่แหวนสร้างนี่แหวนสร้างนี่แหวนสร้าง
เออ เออจาก
อืมพอได้หาบัตรแก่เลยนะ
อืม ให้ไปเลยเด้
เออสุดยอด
ให้ไปวันฮันเล็ดเด้บางหนึ่งนี่
ไปกับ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 ไปซื้อ
สุดยอดอาจารย์
อืม
ซื้อซื้อซื้อ
ดับสุดยอด
อืมนี่ถ้าหลานเคยบ่มาพ่อนี่ก็บ่ฮู้เด้นี่ก็เลยมาฮู้ว่าเพิ่น
อืม
ครับ
แม่นขนาด
โอ้ บอกแม่นแห้ง
ครับ
โอ้ย
บอกบ้านเลขที่พร้อมสามสิบแปด
สี่หก
ฮะ
หกสิบสี่
โอ้บ้านเลขที่หกสิบสี่
เออนั่งสามสี่แสน
โอ้สร้างบ้านหลังนี้เบิดสี่แสน
นั่นที่เขาไปด้วยนั่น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 ที่ด้วยนั่นที่ด้วย
โอ้ มีรูปมีรูปมาผลนะพร้อม